สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Up2Me นะครับ วันนี้เราเอาปืน CZ75 Compact มารีวิวนะครับ ส่วนสเปคต่างๆก็เดี๋ยวก็กลับไปย้อนดูที่คลิปอันเก่าๆนะครับ แล้วก็สเปคเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็บรรจุ 14+1 นัด ลำกล้องก็อยู่ที่3นิ้วกว่านะครับ 3.75 3.8 แล้วก็ทั้งตัวเป็นเหล็กล้วนนะครับ ใช้งานง่าย มี safe นะครับ มี safe จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อขึ้นนกเต็มนะครับ วันนี้จะมาลองทดลองรีวิวยิงให้ดูนะครับ อันแรกจะทดลอง run-in 14 นัดติดนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ยิงรัวนะครับ กัน K-bomb นะครับ 14 นัดยิงที่เป้าระยะ 7 เมตร ด้วยลูกถั่วดำนะครับลูเกอร์ยี่ห้อ NRC นะครับ 9 มม 135 เกรนทีนี้ต้องบอกท่านสมาชิกก่อนนะครับว่าที่มาถึงนะครับก็ไม่ได้มายิงก่อนนะครับ ก็มาตั้งกล้องแล้วก็เริ่มทำการทดสอบเลยนะครับ ฉะนั้นปืนที่เวลาที่โดยส่วนตัวไม่ได้ยิงนานๆนะครับ ก็จะต้องมาทำความรู้จักนะครับ ต้องมา run-in เพื่อดู feeling ของปืนนะครับ ว่า recoil ยังไงจะได้กำกับแล้วก็จัดท่าทางให้ถูกต้องอีกครั้งนะครับสำหรับเป้านะครับที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นเป้าเก่านะครับ ซึ่งยิงด้วยลูก.22นะครับ อันนี้ก็เอามาใช้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าลูกเข้าตรงไหนบ้าง ปรากฏว่าเข้าดำนะครับ เข้าดำหมด จริงๆระยะ 7 เมตรนี่มันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ เข้าดำหมดก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ยิงโดยที่ไม่ได้เล็งอะไรมากนะครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบด้วยกัน 3 ระยะก็คือระยะ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตรนะครับชุดละ 5 นัดทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ชุดแรกนะครับที่ระยะ 10 เมตร 5 นัดนะครับ ชุดแรก ใช้ลูก NRC นะครับ ฉายาว่าเจ้าถั่วดำน้ำหนักกระสุนอยู่ที่ 135 เกรนนะครับ เรียบร้อยนะครับยิงจบไป5นัดนะครับที่การทดสอบแรกระยะ10เมตร ชุดแรกนะครับ5นัดก็ลองดูตามเป้านะครับ การเล็งก็เป็นลักษณะของจี้นะครับ ทีนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการกริปนะครับจุดแรกนะครับกริปก็ การยิงก็น่าจะ พอได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ยิงมานาน ก็เดี๋ยวก็ไปปรับกริปนะครับในชุดที่2ของ10เมตรนะครับชุดที่2ระยะ10เมตรนะครับ5นัดบรรจุ ยิงจบไป5นัดนะครับแนวยิงปลอดภัยเคลียร์นะครับ ก็ไปดูติดตามดูที่เป้านะครับ ระยะเดิมนะครับชุดที่2ตอนนี้ ตัวกลุ่มเนี่ยเลื่อนเข้ามานะครับเลื่อนเข้ามาที่บริเวณ9กับ10นะครับ โดยรวมก็ระยะ10เมตรเนี่ยมันก็เป็นระยะ หลายคนชอบนะครับเพราะว่ามันไม่ไกล แล้วก็เหมาะสำหรับปืนพกนะครับปืนขนาดพกพาอย่างเงี้ย ยิงระยะใกล้ๆได้ ชุดที่3นะครับ5นัดบรรจุ ยิงจบนะครับ 5 นัดแนวยิงปลอดภัยตรวจเป้านะครับ ก็ชุดสุดท้ายของการเทสที่ระยะ 10 เมตรนะครับ กับกระสุน NRC 135 เกณฑ์ ทั้งหมด รวมได้ 15 นัดนะครับ ก็ระยะ 10 เมตรเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผู้ที่ฝึกฝนซ้อมบ่อยๆนะครับ กลุ่มกระสุนก็น่าจะต้องแคบกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ทดสอบให้ดูนะครับ ตัดมานะครับที่ระยะที่ 2 ที่จะทำการทดสอบนะครับ ระยะ 15 เมตร โดยใช้ การทดสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้กระสุน NRC 135 เกณฑ์นะครับ ปลอกดำ แล้วก็ ชุดนะครับจำนวนชุดเป็น 3 ชุด ชุดละ 5 นัด 5 นัดบรรจุนะครับ ยิงจบนะครับ ต้องขอบอกงี้ไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดที่เล็งเนี่ยเป็นการเล็งจี้นะครับ เล็งจี้เข้าไปที่ตรงกลาง พอระยะ 15 เมตรมาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ก็จะมี 9 10 10 นะครับ แล้วก็ หลุดออกดำ1นะครับ หลุดออกที่ 8 1 แล้วก็ 6 1 อัน ชุดที่2นะครับ ระยะ 15 เมตร 5 นัดบรรจุนะครับ ยิงจบนะครับ 5 นัด ตรวจเป้า ชุดที่2ก็หลุด8นะครับ 1 นัด แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ เยื้องนะครับ เยื้องขึ้นไปทางขวา คราวนี้ มันเยื้องค่อนข้างเป็นกลุ่มนะครับ เดี๋ยวก็อนุมานว่า มันย้ายกลุ่มแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วคิดว่าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดของผู้ยิงนะครับ มาดูชุดที่3นะครับ ชุดที่3เดี๋ยวจะลองเลื่อนกลุ่มลงมานะครับ โดยการ นั่งแท่นไป ยิงจบนะครับ 5 นัดตรวจเป้า อันนี้ก็จะเป็นชุดที่3นะครับ ชุดที่3ของระยะ 15 เมตร ชุดที่3นี่ หลุดโลกไปเลยนะฮะ จริงๆแล้วใจก็คิดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าเราไม่ควรจะย้าย จุดเล็งนะครับ เพราะว่ามันยังยิงไม่เป็นกลุ่ม แต่ว่า เราทดสอบนะครับ อยู่ในช่วงของการทดสอบ แล้วก็จำกัดเรื่องของปัจจัย เช่นจำนวนนัดจำนวนอะไร ก็เลยต้อง ได้เท่านี้นะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็นระยะ 20 เมตรนะครับ ระยะ 20 เมตรเนี่ยก็เป็นระยะที่ค่อนข้างไกลนะครับสำหรับปืนพก นี้บางท่านที่มีความชำนาญปืนพกก็อาจจะว่ามัน ไม่ไกลก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยตัวนี้นะครับ ปืนตัวนี้เวลาที่มองไกลมากๆเข้าเนี่ยมันชักจะไม่ค่อยเห็นศูนย์หน้าศูนย์หลังไม่เห็นศูนย์หน้าแล้วนะครับ ถ้าไปกับเป้าจะดำสนิทเลย 20 เมตรนะครับ ยิงจบนะครับ ตรวจเป้า แต่ปกติถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัวของผู้ยิงเนี่ยจะมองว่าถ้าเกิดว่า 20 เมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นปืนยาวแล้ว นะครับ ทีนี้ 20 เมตรลงมาเนี่ยก็ปืนยาวก็ได้ แล้วก็อาจจะสลับเป็นปืนสั้นก็ได้นะครับ 20 ปรากฏว่ากระสุนลอยขึ้นนะครับ ลอยขึ้น อันนี้คือเล็งจี้นะครับ ลอยขึ้น ก็ เดี๋ยวต้องขอ เล็งนะครับ ลดลงมานะครับ ลองเปลี่ยนกลุ่มเลย 5 นัดนะครับ ในชุดที่2ของ 20 เมตร ความจริงแล้วท่านสมาชิกเวลาที่จะย้ายกลุ่มเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องยิงให้เป็นกลุ่มก่อนแล้วค่อยย้ายนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องด้วยปัจจัยในการทดสอบนะครับ เวลาด้วยแล้วก็ จำนวนกระสุนที่ใช้ในแต่ละชุดด้วยนะครับ ก็เลย มีข้อจำกัด ยิงจบนะครับ 5 นัด ลองตรวจเป้าดู อันนี้เป็นการย้ายจุดเล็งลงมาแล้วนะครับ ให้เป็นนั่งแท่นแทน ก็ปรากฏว่า ค่อนข้างลงมานะครับ ค่อนข้างลงมา แต่ก็ยังไม่ได้เป็นกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับ ยังค่อนข้างกระจายกันอยู่ แต่คราวนี้อยู่ ในวงดำแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะปรับอีกสักนิดนึงนะครับ ในชุดสุดท้ายก็อีก 5 นัด จบชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายก็นั่งแท่นเหมือนกัน แต่ว่า ลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณขอบล่างขอบสีดำนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ากระสุนเนี่ยไปยังไงบ้างนะครับ กระสุนก็ หนาอยู่ในวงดำนะครับ แต่ว่าก็ยังลอยอยู่นะครับ แต่ว่าคราวนี้อยู่ในบริเวณวงดำแล้ว ก็ ใช้ได้ดีนะครับ ในระยะไกลก็ใช้ได้ดี คราวนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น challenge นะครับ challenge ที่จะทำในวันนี้ก็จะมีเพลทหมุนนะครับด้วยกันทั้งหมด6แผ่น นะครับ จะจำกัดกระสุนไว้ที่10นัดนะครับ ตัวเพลทเนี่ยนะครับทั้งเสาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ ระยะ15เมตร นะครับระยะ15เมตรแล้วก็ยิงเพลท ถ้าเหลือนะครับก็นับ นัดละ-1ถ้าพอดีนะครับ10นัดพอดีเลยก็0นะครับถ้าเกินก็บวก1เข้าไป นะครับ กระสุนใช้เหมือนเดิมนะครับ NRC ปลอกดำ135เกณฑ์นะครับขนาด9มม.ก็บรรจุไป10นัดนะครับถ้าเกิดว่าเหลือก็คะแนนลบไปนัดละ-1ถ้าใช้10นัดพอดีนะครับกับเพจ6แผ่นก็0แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้ว มัน เกินนะครับก็บวก1ไป ก็เหลือนะครับมีอยู่แผ่นหนึ่งที่มันหมุนไม่พลิกด้านนะครับ ก็โดนไปนั่นแหละฮะ ทีนี้ สรุปว่าโดนหมดนะครับมันจะโดนตรงไหนก็คือโดนก็ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป้าวงกลมเป้าเดี่ยวเนี่ยนะครับมันก็คือตรงสีดำตรงกลางนั่นเองนะครับเรายิงโดนตรงไหนก็ได้ ก็โดย บทสรุปแล้วกันนะครับว่าปืน CZ75 เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยราคานะครับไล่ๆมากับปืนคู่แข่งนะครับปืนคู่แข่งเจ้าตลาดก็คือ Glock 19นะครับซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่า มองในตัว CZ75 เนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือว่ามันมีน้ำหนักที่เยอะดังนั้นเวลาที่ เวลาที่โดน แรงนะครับปะทะหรือว่ารับแรง recoil เนี่ยมันก็น่าจะทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับข้อเสียของมันก็คือมันเป็นเหล็กล้วนน้ำหนักมันเยอะนะครับแต่ความทนทานอะไรพวกนี้สูงข้อเสียข้อนึงนะครับก็คือว่า มันจะต้องได้รับการดูแล เรื่องของการชโลมน้ำมันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กล้วนมันก็ ข้อดีข้อเสียนะครับระหว่างตัวนี้กับคู่แข่งเนี่ยมันค่อนข้างจะ สูสีนะครับแล้วก็พอรับได้ถ้าเรารับน้ำหนักนะครับชอบปืนหนักๆ CZ75 นี่คือคำตอบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบปืนเบาๆนะครับพกพาง่ายนะครับดูแล้วคล่องตัวสะดวกสบายก็คงจะต้องไปที่ตัวคู่แข่งมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ลำกล้องอยู่ที่ 3.75 นะครับหรือว่า 3.8 นิ้ว ส่วนแมกกาซีนนะครับบรรจุ 14 นัดทั้งตัวบรรจุได้ 14+1 นัด ไกเป็นทั้งซิงเกิลแล้วก็ double นะครับแล้วก็มี safe ไว้ให้สำหรับง้างนกสุดนะครับถ้า ง้างแค่ half cock เนี่ย safe ไม่ได้นะครับ โดยสรุปแล้วตัวนี้ใช้งานค่อนข้างดีนะครับถ้าได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมรับรองว่ามันจะเป็นปืนคู่ใจ ให้กับทุกท่านได้แน่นะครับแล้วก็ สำหรับในวันนี้นะครับ Up2Me Country ก็ ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ข้อเสียอีกอย่างนึงนะครับก็คือว่าปลอกเนี่ยมันคัดไกลมากนะครับคัดไป 2-3 เลนนะฮะ แต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเราแล้วกันนะครับให้เป็นปัญหาของเพื่อนร่วมสนามแล้วกัน ครับ